บวบสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆ แล้วมันจะกรอบเนาะกรอบเราไม่ต้องทำให้ไข่เละนะทุกคน ไข่จะไม่เละนะคะเราก็ค่ะ สีสวยด้วยนะคะ อ่าบวบกับไข่เราน่าน่าทานไหมเพื่อนๆ สีเขียวสวยเลย แล้วค่อยคนเนาะ ไฟยังร้อนอยู่ น้ำในบวบจะออกมาเองนะคะเพื่อนๆน้ำในบวบจะออกมาเองนะคะ ลงไปทุกคนใส่ไข่ลงไปเลย แล้วเราก็ สีบวบจะไม่สวยนะคะเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่บวบลงไปเลยเพื่อนๆใส่บวบที่เราล้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่บวบลงไป กระเทียมลงไปเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันจะผ่อนไฟหน่อยนะ ใส่หมูนิดนึง น้ำในบวบออกมาสีก็จะ เหลืองเนาะ ค่ะ บวบก็จะออกมาเองนะเพื่อนๆน้ำในบวบจะออกมาเองเนาะก็จะไม่ติด น้ำในบวบออกมานะคะทุกคน ค่ะ ของเรานะคะ เราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่คือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยพริกไทยนะคะ ฝาไว้เนาะเกลือนี่จะทำให้บวบเขาสีสวยนะคะทุกคน สวยไหมเพื่อนๆสีสวยไหมคะบวบผัด สีสวยแล้วสีสวยแล้วนะ บวบเราสีสวยแล้ว นี่คือน้ำตาลเราใส่ตอนสุดท้ายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เคล็ดลับก็คือใส่เกลือนะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ เราไม่ต้องทำให้เขาเละนะทุกคน นะรอให้ไข่เป็นแบบนี้นะคะ น้ำตาลแล้วก็ ซีอิ๊วขาวเนาะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่เกลือเกลือไปมั่งแล้วนะทุกคนใส่เกลือไปมั่งแล้วนะคะตอนแรก น้ำในบวบจะออกมาเองนะคะเพื่อนๆน้ำในบวบจะออกมาเองนะคะ สีสวยด้วยนะคะ อ่าบวบกับไข่เราน่าน่าทานไหมเพื่อนๆสีเขียวสวยเลย ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะทุกคน น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ถ้าใส่เยอะแล้วมันจะไม่ บวบก็จะสีสวยนะคะสีเขียวสวยเนาะคะเนาะ เฮ้ยยังไงมือจับมือเดียวนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องทำให้เขาเละนะทุกคน นะรอให้ไข่เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ เคล็ดลับก็คือใส่เกลือนะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือ บวบสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆแล้วมันจะกรอบเนาะกรอบไข่เนาะ ผัดหมูผัดไข่ด้วยนะคะทุกคน เลยเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ บวบก็จะสีสวยนะคะสีเขียวสวยเนาะคะเนาะ เฮ้ยยังไงมือจับมือเดียวนะคะเพื่อนๆ แค่นี้ค่ะตรงนี้ค่ะ น้ำไม่ค่อยๆตะล่อมนะคะเนาะ ค่อยๆตะล่อมให้ไข่เขาเอ่อ ของเรานะคะ เราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่คือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยพริกไทยนะคะ อ่าสีเขาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมสีสวยแล้วนะ เลยเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ แค่นี้ค่ะแบบนี้ค่ะ น้ำไม่บุก แล้วก็ เคล็ดลับก็คือใส่เกลือนะเพื่อนๆใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือค่อยๆตะล่อมนะคะเนาะ ค่อยๆตะล่อมให้ไข่เขาเอ่อ ฝาไว้บวบสุกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเพื่อนๆแล้วมันจะกรอบเนาะกรอบอภัย มือไปโดนกล้องเนาะ ไฟยังร้อนอยู่ ค่อยๆตะล่อมนะคะเนาะ ค่อยๆตะล่อมให้ไข่เขาเอ่อ ค่ะ ลงไปทุกคนใส่ไข่ลงไปเลย แล้วเราก็ เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะเพื่อนๆมันจะมีน้ำออกมาเนาะจากบวบนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ สีสวยไหมทุกคน น้ำในบวบออกมาสีเขาจะ เหลืองเนาะ เราไม่ต้องทำให้เขาเละนะทุกคน นะรอให้ไข่เป็นแบบนี้นะคะ น้ำในบวบจะออกมาเองนะคะเพื่อนๆน้ำในบวบจะออกมาเองนะคะเนาะ เกลือนี่จะทำให้บวบเขาสีสวยนะคะทุกคน สวยไหมเพื่อนๆสีสวยไหมคะบวบผัดของเรานะคะ เราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่คือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยพริกไทยนะคะ ไฟยังร้อนอยู่ เราค่อยคนเนาะ เราค่อยคนเนาะ บวบผัดไข่เราน่าทานไหมคะเพื่อนๆ น่าทานมากๆเลยสีสวยด้วย ฝาไว้ สีบวบแล้วไข่ก็ไม่เละด้วยนะเพื่อนๆสีบวบก็สวยไข่ก็ไม่เละนะคะทุกคน นะเพื่อนๆไม่ต้องใส่เยอะนะคะเนาะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เอาหมูลงไปเลยไม่ได้ใส่หมูเยอะนะทุกคนเพราะว่าเราจะใส่ ใส่ไข่นะคะเนาะ เลยเนาะ วันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ ฝาไว้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่าให้เพื่อนเห็นน้ำออกมาไหมมีน้ำในไข่ มีน้ำในผัดบวบของเรานะคะ เราก็จะ ขั้นตอนสุดท้ายนี่คือเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็โรยพริกไทย